สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมได้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบรรยากาศภายในถ้ำแห่งหนึ่งครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ครับผม สถานที่แห่งนี้ก็คือ สำนักสงฆ์ถ้ำเขากล้วยครับ เรามาเยี่ยมชมบรรยากาศภายในถ้ำกันครับ ดูสถานที่สวยๆและฝูงค้างคาว ซึ่งเกาะอยู่เต็มผนังถ้ำเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม เดินทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งของถ้ำนะครับ ตามผมมาเลยครับ